ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านอันแล้วนะครับทุกท่าน เฮ้ยไม่หายใจโคตรแรง เอส เอ็ม อาร์ หมา อุ้ยตกใจ ตกใจ นี่มันไงนอนนอนไปสี่นอนไป
แป๊บ
นอนไป หัวแบนแล้วครับจังหวะนี้จะมาเล่นเกมบ้านอันก่อนนะคะทุกคน
โอ้ยอย่าลืมอะไรใครปวดจังเลย
นี่ก็คือบ้านของพี่อันนะคะทุกคน เราจะมาส่องบ้านพี่อันกันค่ะ
กลัวความฝืนเถอะ
เรามาเล่นเกมกัน
อืมบ้านพี่
เย้ เกมอะไรโปเกมอน
เกมอน
โปเกมอน
อยู่ไปนะค่ะ
มาดูคิมี่อีสปอร์ต นี่คือตัวอันเหรอทำไมตัวอันมันใหญ่ อันนี้คือตัวใครเนี่ย
ตัวนายอยู่ด้านหลัง
แล้วทำไมเขามองเห็นจอแบบเนี้ย
ไม่รู้
อันยา อัน
มาสู้เหมือนเหมือนเราลุมน้องอะอยู่เถอะ เหมือนเอามังกรมาฆ่ากบมึงเลือดซี่แล้วเนาะ
โอ้ย เอา
เย้
แค่แบบไม่ต้องเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเอฟเฟกต์เราม่วงเหมือนกันเลยอัน
เฮ้ยอ๋อเป็นพลังจิตไง
มาเลยอันเขาเปิดเกาะรออยู่
มาดิ
ตูม
โอ้ยตาย
เฮ้ย
เฮ้ยบ้าน่าเป็นครั้งเป็นครั้งแรก
เขาชนะอันในครั้งแรก แรกที่รอ
งุยจะตายแล้วหงองุยจะตายแล้วหงอ
เขายังไม่ทันได้เล่นเล่นโหดๆเลยอะอัน เขาตายแล้วว่ะ
เย้ excellent เออเริ่มเถอะ ว้าว
เฮ้ยเจ้าหญิง
อุ้ยบ๊ายบาย
ไปครับพี่อัน
อ้าวไอ้บ้านหน้านะอยู่ที่หนึ่งงั้นเหรอ กลัวแล้ว เราจะกลัว
โอ๊ยใครเอากล้วยมาโยนอะ
เราเองกลัวแล้ว
เอากล้วยกันไว้ทุกคนเลย
โดนกล้วย
ฮ่าฮ่า
กล้วย อ้าว
โอ้ย ย่าได้สิเจ็บที่ไหน ได้แล้วฟุตเทจตุดจี ทางโทรศัพท์บนคนจี มาเลยเริ่ม
เขาไม่ไม่เซเลบ ไม่เซเลบ
เป็นกดน้ำแข็งเสร็จแล้วลูกหาเสร็จแล้วลูก
อันเนี้ยอันแรกอะมันจะสกปรกเสมอ ตอนเอาที่สอง
อันนี้มันอันนี้มันต่อกันสองอันอะมีใครจะเอาอันแรกไหม
ฮะเอา
เฮ้ยมันมันจะต้องมันปิดไม่ได้อะอย่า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 
ไม่ปิดไม่ไม่ปิดไม่ได้อยู่แล้วมึงดูสิ
ให้เขาเขาเขาจีเอง
เฮ้ย เฮ้ย ดูดิคนโปรเขาทำได้
เฮ้ยได้อยู่ คนโป
ดูนะคะ
ลง YouTube ได้ปะ
อื ม <laughs> อย่า
ลง YouTube ได้ไหมอะ
ได้เขาจะเป็นเซเลบเฮ้ยก็คือคลิปนี้อย่าลืมใส่ ไอ จี เขาไปด้วยนะ อยากได้
อ๋อแจก ไอ จี เหรอ
อืมอยากได้ยอด follow
แจกวาร์ป
ดูนะคะ
เอ เอส เอ็มอาร์
อื ม
คนนี้คือแม่ของเราเองแหละ แม่คนที่สอง โฆษณาเฟรนช์ฟรายต้องเข้านะ
มันอร่อยมาก สปอนเซอร์ต้องมา
เขารอด
อืม
ก่อนที่เราจะเล่นเกมตึงๆ เราต้องทำผมตึงๆก่อนค่ะทุกคน
เออ
นี่นี่นี่คือโต๊ะเหรอ ที่มีแมปด้วยอ่ะ อันอันอันเคยเล่นปะ
เคย
เคยเล่นเหรอ อันนี้เคยเล่นปะ
จริงเหรอ ไม่นานมาแล้ว
ไม่เคย
ไม่เคย
เคยเล่นเมื่อนานมาแล้วมึง
มาดูกันว่าเราจะรอดไหมคะทุกคน เราจะลุมคนนี้นะคะทุกคน มีสควิดเกมด้วยอ่ะ สภาพคนดีด จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวสิ่งนี้ทำคอนเทนต์ เดี๋ยวสิ่งนี้ทำคอนเทนต์
หิวยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
ฮะ
ยังไม่ถึงเสี้ยวท้องกูเลย
ฮะ
ใครสนใจน้องเป็ดในคลิปก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไอ จี คลัม underscore k นะคะ หรือดูคอนเทนต์อื่นๆได้ที่ TikTok คลัม underscore k เช่นกัน ยังไงก็ฝาก YouTube ช่อง crumclay ด้วยนะคะ